สวัสดีครับ
พวกเราครับนักแสดงนำจาก
PitBabe The Series
เดี๋ยวแนะนำตัวทีละคน
โอเค เริ่มจากฝั่งซ้ายครับ
ฝั่งนี้เลย
โอ้โห เอามาเยอะทีครับมาเยอะ
สวัสดีครับนัทสุพนัทครับ สวัสดีนะครับผมปิงอบนิธินะครับ
สวัสดีครับท็อปเทนสุปกรณ์ครับ
สวัสดีครับภูกิตตินครับ
สวัสสวัสดีครับผมไมเคิลครับ
โอเค
อะไรเอาคุณเอาสี่ไม้เลย
โอเค สวัสดีครับเบลเลยครับ
สวัสดีครับพลธนพลครับ
สวัสดีครับลีนะครับ
สวัสดีครับกาฟิลครับ
ใจเย็น สวัสดีครับสายลับครับผม สวัสดีครับป๊อปภัทรพลครับ
ขอตัวแทนหน่อยวันนี้วันนี้เราอยู่ในงานอะไรคะ
อ๋อวันนี้ครับผมเราอยู่ในงานคอนเสิร์ตสี่โพธิ์ดำปะทะ
สามดอกจิก
ครับผมหรือแฮชแท็กอสรพิษมิดไลน์
อ่า
นะครับผม
แล้ววันนี้พวกคุณมาทำอะไร
โอ้ยเอาละเบนเลิร์เรามาทำมาทำอะไรคุณมาทำอะไร
คือวันนี้พวกเราตั้งใจมาเขาเรียกว่าโปรโมทบูธของเรา
อ่า
PitBabe The Series
ใช่แล้ว
ซึ่งมีกิจกรรมแบบให้ทุกคนได้เล่นร่วมสนุกกันนะครับ
แล้วก็มีการแจกของ
ถูกต้องนะครับ
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
อ๋อ
BoysJourney
ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าอย่าง PitBabe The Series ของพวกเรานะครับ ตอนนี้คือยังไม่ได้ on air แต่ว่า Road to Pit Babe เนี่ยเรามีเป็นรายการ Boy Journey นะครับ
ใช่ครับ
เป็นรายการออนไลน์ที่จะแบบค่อยๆ ย่อยพวกเรา ค่อยๆ ให้เห็น character พวกเราทีละนิด รู้จักพวกเราทีละนิดนะครับ ซึ่งรายการ Boy Journey ตอนนี้ on air ไปแล้ว สี่ อี พี นะครับ ต้องแอบ spoil นิดนึงว่า อี พี ล่าสุดเนี่ยน้ำน้ำตา
คุณสองคนนี่คือแบบน้ำตาท่วมจอนะ
แล้วมีพี่นัทด้วย
เดี๋ยวมีพี่นัทด้วย
อ่าใช่นะครับ ซึ่งนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะรู้จักพวกเรามากขึ้นนะครับก็แนะนำให้ไปติดตามพวกเรานะครับผมรายการ Boy Journey ภารกิจพิชิตใจครับ
พูดถึง อี พี ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา อี พี สาม
โอ้ยเนี่ย
คนที่ถือไมค์เร็วมาก
อ๋อ อี พี สาม
คือต้องบอกว่ามันเป็นเกมที่นันในเขาคิดมาอยู่แล้วแล้วก็เราก็เป็นคนดวงดีที่ไปสู้กับคนดวงดีกว่า
อ่า
เช่นพี่ปิง เราก็คือเอาตอนแรกเกมแรกคือยอด follow
ยอด follow
คือยอด follow เนี่ย เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะชนะหรือว่ามันขึ้นอยู่กับดวง
ขึ้นอยู่กับดวงจริง
แต่ว่าเราดันมากกว่า
เออ
ก็เลย
ก็เลยแพ้
แพ้ไป
นะอย่างที่สองก็
ครับผม
สะดือ
สะดือ
สะดือเราอยู่ต่ำกว่า
พอดีสั้นไปหน่อย
มันสั้นไปหน่อย มันสั้นไปหน่อย
เกมที่สาม
ก็เลยแพ้
อ่าแล้วเกมที่สาม
แล้วก็ตกท้ายคือผมกะจะตีตื้นแล้ว
อ่า
จริงๆคุณตีได้อยู่
กูตีได้ใช่
ผมมาเสมอ สี่สี่
อ่า
แล้วจังหวะสุดท้ายผมดันตอบไม่ถูก คุณพลมาจุ๊บผม
ผมอุตส่าห์จุ๊บคุณนะ
อ่า
เออ
จุ๊บอย่างแนบเนียน
นุ่มนวล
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 นุ่มนวลเลย
ต้องบอกว่าผมมาโชค ผมมาโชคดีที่แบบว่าพี่เบนเขาแบบว่าอ่อนให้นะ ผมก็เลยโชคดี แต่ว่าฝากด้วยนะ ฝากติดตาม อี พี สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ บอกเลยว่าเข้มข้น
ไปรับบทคนดีซะแล้ว
รับบทคนดี
โอเคครับ
ให้คนหน่อย spoil หน่อยสิ อี พี ห้าเราจะเห็นอะไรจากพวกคุณบ้าง
อ่าห้าหกเจ็ด
อ่า
ห้าจะเป็นรอบของพี่
ก็ต้องบอกว่า อี พี ห้าเนี่ยจะเป็นคอนเซปต์เดียวกันกับ
คอนเซปต์เดียวกัน
อี พี สี่นะครับผมก็คือคือเป็นคอนเซปต์ของการคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดนะครับผมเป็นเรื่องราวที่ค้างคาใจนะครับที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง
ใช่
นะครับผมซึ่งเราจะมีคือ อี พี หนึ่งเนี่ยจะทีละสามคน
สามคนทีละสามคน
ซึ่งที่ผ่านมา อี พี ที่แล้วจะเป็นเบนซ์อเลิร์ตไมเคิล
ไมเคิลแล้วก็พี่
สุพนัทนะครับผม อี พี ถัดไปจะเป็นใครรู้ไหมจะมีพี่สายลับ
นี่แหละ
พี่สายลับ
ภูกาเฟลแล้วก็มีภูนะฮะสามคนนี้นะครับผมที่จะเล่าเรื่องราวที่ค้างคาอยู่ในใจนะครับ
ถ่ายรายการมาสักพักแล้วให้ฝั่งนี้บอกหน่อยสิอยากรู้ว่าในบรรดาพวกคุณเนี่ยใครคือตัวป่วนที่สุดใน
โอ้โห
ใช่พี่สายพี่สาย
พี่สาย
โตสุดโตสุดเผาหน่อยใครป่วนสุด
ใครป่วนสุดใครป่วนสุด
เหมารวมไม่เหรอ
เหมารวมไม่เหรอ
ไอ้ปอ
อันนี้คืออะไร
พูดด้วยปอพูดด้วย
เรียกว่าเอาตัวป่วน
ตัวป่วนเหรอ
อ่า ตัวป่วน
ตัวป่วนใครดี
มันมีหลายตัวไง
มีไม่กี่คนหรอก
เนาะใช่ไหม
เอาจริง
เขาเรียกว่าตัวป่วนแล้วก็ตัวปักหลุด
ตัวปลั๊กหลุด
จริงถ้าถ้าดูจากรายการก็น่าจะรู้แล้วว่าใครป่วนสุด
ใช่
แล้วก็แบบว่า
คือ control ยากมาก
control ยากมากแล้วก็พูดเยอะ
นั่นก็คือ ไม่ได้ว่า
ไม่ใช่พี่นัท
ไม่ใช่นัด ไม่ใช่นัด ใครวะ
อัศรีนี่เองครับ
นี่ไงนี่ไงตอน อี พี ตอน อี พี สามไงที่เขาแบบกินข้าวช้าที่สุดอ่ะ
อ๋อ จะเอา
เออ
อ๋อ ไปนู้นเหรอ
ทำตัวแบบ
คนที่พกดาวไปตลอดเวลาครับ เวลาไปไหนก็พกดาวอ่ะ ดาวเคราะห์คุณอ่ะ
นั่นคือคุณไมเคิล
คุณไมเคิลครับ
คุณนั่นแหละคุณไมเคิลครับ
ต้องต้องบอกว่าเขาเขาเป็นคนมั่นหน้ามาก
เฮ้ย
พูดไม่ได้
ไม่เพราะว่า
ในเกมในเกมไง
ใช่ใน อี พี สาม
ดูฝั่งนู้นเขาจะดูแบบเรียบร้อยหมดเลยนะ
เรียบร้อย
อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นครับ
ให้เขาพูดเองดีกว่า ให้เขาพูดเอง
พี่นัทของเรา
พี่นัท
บริษัทเมืองไทยพี่นัทยังไงจำกัดมหาชนชายสุพนัทของเรา
ยังไงครับยังไง ถามว่าอะไรนะ
ชายชายต้องไปแบบว่าล่าสุดจาก อี พี สองก็ต้องแบบไปลงเขาเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออไปป่าฝ่าดงอ่ะเป็นชายสุพนัท
ก็ถือว่าเราได้เปิดประสบการณ์อะไรใหม่ๆนะครับที่ไม่เคยได้ทำก็ได้ทำในรายการ BoysJourney นี่แหละครับ ก็เลยต้องฝากทุกคนนะครับ ให้ติดตามกันด้วยครับ
ครับก็ต้องบอกว่าวันนั้นพี่นัทงองแงมากครับวันวันนั้นคือแบบว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วพี่เปงแต่ว่าพี่นัทก็แบบว่าก็เออก็ตั้งใจทำงานแล้วก็ผ่านมาได้
ไม่ใช่ให้น้องเพราะว่าเรานะคะฝากให้ให้แฟนเราติดตามเราหน่อย
ช่วยถึง
ครับก็เดี๋ยวพวกเราก็จะมีซีรีส์ช่วงปลายปีนี้
ใช่ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ระหว่างนี้นะครับ ถ้าอยากติดตามพวกเราก็สามารถไปติดตามที่ Facebook แล้วก็
Facebook ไอ จี
ไอ จี ครับ
PitBabeTheSeries ครับ
แล้วก็มีทั้ง YouTube Twitter แล้วก็ TikTok
ใช่
ที่
change สองห้าหกหนึ่ง ครับ
ใช่ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ